มันนี่เปิดนะมาต่อย
แม่น
อ่ะ หนึ่ง สองสาม
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีช่องมาวินน้ำเด้อค่ะ
ครับผม วันนี้นะครับท่านผู้ชม
สวัสดีเอฟซี ทุกทุกท่านค่ะ
พากันบูดงบูปลาเขามาโดยบริตั้งกล่องเขามาเลยนะครับมาหอดก็คือ มาขอเลยนะครับ อยู่ที่ไหนอยู่ที่จอมปลวกเทวดาที่วัดร้างกลางป่าใหญ่นะครับท่านผู้ชม
อืม
มื้อนี้มานำกันสองช่องนะครับท่านผู้ชมมานำกันสองช่องมากับป้าต๋อยนะครับเพราะว่าทีมงานเพิ่นติดภารกิจเบิดเนาะครับเพิ่นมานำบ่ได้
อืม แม่นค่ะ อืม
ผมก็เลยมากับป้าต๋อยเพราะว่า เอฟ ซี หลายท่านอยากให้ผมมาตามอยากให้มาตาม ขอโชคลาภนะครับ ก็เลยได้มานำกันกับป้าต๋อยนะครับ เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม ให้ป้าต๋อยเพิ่นกำลังเตรียมนะครับ ธูปเทียน มื้อนี้ ก็สิมาขอนะครับขอโชคขอลาภ โดยการ เสี่ยงธูปนะครับ ธูปเสี่ยงทายขอโชคลาภนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์จอมปลวกเทวดานะครับที่วัดร้างกลางป่าใหญ่นะครับนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเอาป้าต๋อยเอากล้องธูปมาเดี๋ยวจะอธิษฐานขอโชคลาภนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โอ้มันมาย่ำมันขึ้นนี่ท่านผู้ชมเอ้ย เป็นตาย่านเลยครับท่านผู้ชมมาย่ำขึ้นนี่
แม่นจะว่าเครือใหม่จะว่าอีหยังย่อยย้ำยางอยู่เต็ม
อืม นี่ยางพากันยางหมูปลามายุ่งกันหลายเหี้ยแตกเหี้ยแตกเลย ตั้งอันที่ตั้งกล้องกับ มันย่านเพราะว่าต้องเฝ้า
มันมันมันเป็นทางสวทางหน่อยๆหมูป่าเขามาเป็นตาย้านเนาะค่ะท่านผู้ชม
อืม อ่า เดี๋ยวขออธิษฐานก่อนนะครับท่านผู้ชม สาธุสาธุเด้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จอมปลวกเทวดามณีลูกหลานมาวินชาแนลพร้อมด้วยป้าต๋อยคนมีเซ้นก็ได้เดินทางมา อ่าขอสักการะกราบไหว้ เพื่อ มาขอเพิงบารมีขอโชคขอลาภ ขอเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง ของงวดวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอได้โปรด ให้ลูกให้หลาน ได้นำโชคลาภเพื่อเป็นสะพานบุญไปฝากไปตอน ให้ เอฟ ซี ทางบ้าน ทั่วโลกที่กำลังล่อชมล่อชมบารมีอ่า ล่อชมโชคลาภว่าสิได้ตัวใดก็ขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จอมปลวกเทวดาขอได้โปรดโปรดพายให้ลูกให้หลานได้ได้สามโตตรงๆ ของเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งงวดนี้หรืองวดวันที่สามสิบเอ็ด กรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกด้วยเทินสาธุ ผู้ขายิบ ออกมากอะเป็นไส้มือผู้ขาแล้วเด้อสิได้ตัวใด
ได้แล้ว
อืมอะไรล่ะ สาธุ
สาธุ เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัวตรงๆเด้อ
สามตัว
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ จอมปลวกเทวดา ให้สมคำล่ำลือสิบบานซาหาบ้านลือ เจ้าที่เจ้าทานมาโปรดมาผายลูกหลานโปรดผาย เอฟ ซี ทางบ้าน ให้มีโชคมีลาภ
เอาเป็นตะเฮ็ดออกดีเนาะ
แม่น แต่ว่าคือบ่มีคนมาเก็บเห็ด
เออ
แปลกเนาะค่ะท่านผู้ชม
คือเงียบเลย แต่ตรงนี้ วัดร้างกลางป่าใหญ่นี่ ก็คือหูกันเนาะครับท่านผู้ชมเพราะว่า
แม่น
เคยเป็นผีปราสาทเก่านำ
ไทบ้านละแวกนี้เขาเจ้าบ่กล้าเข้ามาปานใด แต่ว่าเฮามาเพิ่นก็บ่นี่ดอกเพิ่น
อืมเพราะว่าคือมา
เฮามาดีเออมาขอ
มาบ่ได้มาลบหลู่เพิ่นเฮามาเป็น
แม่น
อ่าจิตอาสา
เสียงหยังเสียงหยัง เสียงลม
ลบมือมาเลยเลยเจ๊ต่อย นะครับท่านผู้ชม เพราะว่าทีมงานหมวดผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนุ่มอามอำพ้นพอต้องแลเบาใช่เบาเขียดทะเลมาน้ำกันหรือผมป้าต๋อยมันคือเป็นจิตอาสาในการเป็นแนวทางนะครับในการหาแนวทางเพื่อไปฝากไปตอน เอฟ ซี ทั้งบ้าน หาโชคหาลาภบอกง่ายๆนะครับบอก
แม่นค่ะ
บอกง่ายๆคือหาเลขไปฝาก ไปตอน เอฟ ซี ทั่วโลกเลยนะครับที่บ่มีโอกาสได้มา สถานที่แห่งนี้หรือว่าบ่มีโอกาสได้ ไปตามสถานที่
มีวินลม ลม
เอาเอาเฝ้าเอาจุดธูปเฝ้าขอ
ลมยาวๆเลย
เอามาหันเงียบเลยดิ
แม่นว่าหันเนี่ยมันที่นี่มีลม
ไปนะครับท่านท่านผู้ชมเดี๋ยวจุดธูป สักการะบูชาบอกกล่าว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะครับ
แต่ว่ามีความรู้สึกว่าเพิ่นสิให้เขาอยู่เด้
อืม
บ่ได้มาหาเพิ่นโดนแล้วเด้ เนาะ
แมน หลายงวดเหรอเนี่ย
ว่าสิมายามใดฝนตก ฝนตกก็เลยบ่ได้มา
มื้อนี้ บ่ฮู้ว่าเป็นโดยเหตุอันใดนะครับท่านผู้ชม คือตั้งใจสิมามื้อนี้คือมาแล้วก็ แดดนี่ครับแดดออกแล้วก็ถือว่าอากาศดีครับมื้อนี้ ถือว่าเพิ่นเปิดนะครับเพิ่นเปิดโอกาสให้ให้ผมกับป้าต๋อยได้มาสัมผัสได้มาเอาโชคเอาลาภเพื่อนำไปฝากไปตอน เอฟ ซี ทางบ้านนะครับท่านผู้ชม
แม่นค่ะ
นะครับ
สาธุ
เนี่ยนะครับท่านผู้ชมอ่ะมาสักการะกราบไหว้อธิษฐาน ขอพรขอโชคลาภไปน้ำกันนะครับท่านผู้ชมไปนะครับ เนี่ย
ก็จังเห็นเหล็กอยู่จอมปลวกได้ยิน
อืมเอาเอาเดี๋ยวนี้คอยเบิ่ง สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุ สาธุเด้อจอมปลวกศักดิ์สิทธิ์จอมปลวกเทวดา จอมปลวกศักดิ์สิทธิ์ผู้มีอิทธิฤทธิ์ที่ยิ่งใหญ่มื้อนี้ลูกหลานช่องมาวินชาแนลพร้อมโดยป้าต๋อยคนมีเส้นก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้มาขออนุญาต ถ่ายทำคลิปขอโชคขอลาภเพื่อเป็นสะพานบุญเชื่อมไปให้กับ เอฟ ซี ทางบ้าน ให้มีโชคมีลาภ ให้ได้เบิดหนี้เบิดสินนำกันโดยการขอเพิงบารมี นำสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ จอมปลวกเทวดาจอมปลวกศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ มื้อนี้ วันนี้เวลานี้ลูกหลานตั้งใจอันแน่วแน่เพื่อสิมากราบไหว้ ขอโชคลาภนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้โปรดผาย ให้เลขท้ายสามโตตรงๆปังๆของงวดวันที่ สามสิบเอ็ดกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้ผมได้นำไปเป็น สะพานเชื่อมไปให้กับ เอฟ ซี ทั้งบ้านให้เพิ่นได้ หลุดพ้นจากความทุกข์ความยากหลุดหลุดพ้นจาก ปัญหาเงินทองหนี้สินภายในครอบครัวให้เพิ่นได้ เบิดหนี้เบิดสินเพื่อจะได้ซื้อของมาเซ่นไหว้ของถวายให้กับจอมปลวกเทวดา ก็สิได้หยาดน้ำทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ขอให้จอมปลวกเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่สิงสถิตณ สถานที่แห่งนี้ โปรดเมตตาสงสารให้ทุนให้ห้อนลูกหลานในเถินโดยการให้เลขไทาย ของรางวัลที่หนึ่งสามตัวตรงๆเด้อสาธุสาธุ
สามตัวตรงๆฟังเด้อจอมปลวกเทวดา เจ้าที่เจ้าทานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้
สา สาธุ เดี๋ยวมาเสี่ยงทาย ในการเขย่าเซียมซี่แล้วกันต่อไป
อะไร
นะครับท่านผู้ชม
เอาเขย่าเลย
สาธุขอเหล็กไทยแล้ววันที่หนึ่งสามตัวปังๆเด้อ เทวดาจอมปลวกเทวดาเอ้ยสาธุ
เอาออกพร้อมกันสองไม้
ท่านผู้ชม
อืม
ออกมาพร้อมกันสองไม้เลยนะครับ เป็นหมายเลขหนึ่งกับเลขศูนย์นะครับเลขหนึ่งกับเลขศูนย์ เป็นหนึ่งศูนย์นะครับท่านผู้ชมออกมาพร้อมกันนะครับหนึ่งและศูนย์หนึ่งศูนย์นะครับ สาธุขออีกไม้หนึ่ง
ออกแล้วไม่ไม่ไม่ที่สามเนาะค่ะท่านผู้ชมเอา
ไม้ที่สาม ก็เป็นหนึ่งอีกครับท่านผู้ชม หมายเลขหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งศูนย์หรือศูนย์หนึ่งหนึ่งนะครับท่านผู้ชม
แม่นค่ะ
หนึ่งกับเจ็ด
พี่น้องกัน
พี่น้องกัน นะครับท่านผู้ชม
หนึ่งกับเจ็ดพี่น้องกันโรงเรียนมาวินเนาะค่ะ
เจ็ดเจ็ดศูนย์หรือ หนึ่งหนึ่งศูนย์ อ่ะตามนั้นนะครับก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม เอาเลขธูปใหม่
สาธุเด้อปังดังๆเลยเด้อ
ไม่ ไม่ไปแล้วต้นเห็น
นี่วินเห็นเห็นเลขป่ะนะ
เห็นเลขสาม
มีสามสามอย่างงามเลย
อืมอยู่ที่จอมอยู่ปุ่นบ่อยู่ปลายบ่
แมนนี่เบิ้งสิบอก
เอามึงนี่กับแม่ได้นี่แค่ต่อยนี่
นี่อันนี้เลขสาม
อืม อืม ไปเดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งนี่แต่ว่าเห็นอยู่นี่
เดี๋ยว
เลขถูกโอ้ยเลขอันอันที่จอมปลวก
อืมไป ไปเนาะค่ะเดี๋ยวไปเบิ้งเลขตามจุดต่างๆระหว่างล่อเลขถูกเนาะค่ะ
แมน
ไปค่ะ ค่ะไปเนาะค่ะเดี๋ยวไปเบิ้งเลขถูกเนาะค่ะท่านผู้ชมโอ้ย
เลขทูบหัวตะไม ได้สาม ตัวที่สอง
เลขถูกใหม่บ้านเบิด
ตัวที่สองนี่เป็นหนึ่งแต่ว่าบ้านใหม่เห็นเบิด
เดี๋ยวเบิ่งตามจุดต่างๆก่อนเนาะ
เดี๋ยวมาดู
โอ้ย เนาะค่ะท่านผู้ชมจอมปลวกเทวดา
โอ้จอมปลวกถือฝน ถือฝนเนาะยายต่อย
แมนกำลังก่อขึ้นอีกแล้ว
ถือฝนชาลาง
ตอนนั้นสูงกว่านี้เด้ ที่นี่
นี่ไหม เห็นเลขอยู่นี่ไหมนี่ไหม
ใส่ ตัวไหน
เห็นบ่
อืม
เห็นไหมท่านผู้ชม เป็นศูนย์เป็นหนึ่งเป็นเจ็ดบ่หรือเป็นสาม เห็นไหม
สี่เบิ้งนะ
ตรงนี้เป็นศูนย์ไหมครับศูนย์หรือ
อืมแมนแมน
ศูนย์ตรงนี้มันหนึ่ง
ศูนย์
อันนี้เป็นสามหรือเจ็ดนี่แหละครับท่านผู้ชมนี่
อืม
เห็นไหมครับท่านผู้ชม เป็นสามหรือเจ็ดก็ได้แล้วก็ หนึ่ง นี่ อันนี้เป็นศูนย์หรือว่าเป็นเลขหกก็ได้ครับท่านผู้ชมนี่
อืม แมน
มันโค้งไปปะเนี่ย
หรือว่าท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดก็เม่นมาเนาะค่ะ แต่โชคแต่ละคนดวงแต่ละคนเห็นบ่คือกันเนาะค่ะท่านผู้ชม จอมปลวกเทวดา
หกหนึ่งสามหรือศูนย์หนึ่งสาม
อืม
หรือ ศูนย์หนึ่งเจ็ดหกหนึ่งเจ็ดนะครับท่านผู้ชม
อืมนี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
ตามนั้นนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรด ใช้วิจารณจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
เห็นเนาะค่ะ
เพราะว่าผมก็เห็นประมาณนี้นะครับ
มีศูนย์มีหนึ่ง
ที่
มีเจ็ด
ซองให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับท่านผู้ชม
ค่ะตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม อืม
เอ้า
หืม
ที่ต่อย
อีหยัง
ที่ว่าศูนย์หนึ่งสามที่เห็นมองนี่ศูนย์หนึ่งสามศูนย์เจ็ด
ฮะ
มันปิดมองหันเห็นบ่ เลขเลขทูบ
อ๋อเออ
เลขทูบมันเป็น
เลขทูปได้สามได้หนึ่งแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม
เป็นสามหนึ่งนี่แต่ว่าใหม่บ้านเบิดนี่
ไม่พระท่านเบิดได้สองตัวแล้ว
เออเป็นไปได้นะครับท่านผู้ชม
เหลืออีกตัวหนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชม
แต่ว่าตัวที่สองนี่เป็นหนึ่งแท้ละ
จอมปลวกเทวดา แมน
นะครับ เอาได้รอรอดู
ล่อเลขถูกเนาะค่ะท่านผู้ชม
ทูบ ไหม้หมดก่อนว่าสามตัวจะได้ตัวไหนนะครับ
แล้วว่าสิเบิง
แต่ว่ากับมาตรงที่ผมเห็นอยู่นี่แล้วนะครับ
เบิงเบิงทางนี่กันนะ เพื่อ อืม
นี่นะครับตรงจุดตรงนี้
เนาะค่ะท่านผู้ชม
ไปทุกท่านท่านผู้ชมเบิ่งอีก นะครับ เบิ่งอีกก็ยัง ก็ยังเห็นคือเก่าที่ทางไหน
สาธุเด้อจอมปลวกเทวดา ลูกหลานมาขอโชคขอลาภกันให้ได้สามโตตรงๆปังๆเลยเด้อค่ะ
ก็ยังเห็นตัวเดิมอยู่นะครับท่านผู้ชมนี่
อืม
ก็ยังเป็นศูนย์หนึ่งสามหกหนึ่งสามหรือ ศูนย์หนึ่งเจ็ดหกหนึ่งเจ็ดอยู่นะครับ
อืมนี่เนาะค่ะท่านผู้ชม มีศูนย์มีหนึ่ง มีสามหรือว่ามีศูนย์มีหนึ่งมีเจ็ด
ตามนั้นนะครับ
หรือว่าเป็นหกก็ได้เนาะค่ะท่านผู้ชมนะ ทางสองมาวิ่งเป็นเห็นเนาะค่ะ แต่ว่ายุ่งหลาย
นี่ทูบนี่ที่ซุ่มบ่คือใหม่บ่ใหม่เพิ่นใหม่มาบ่
อืมใหม่
ใหม่ยื่นบ่ เพราะว่า
ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม เนี่ยเดี๋ยวล่อรุ่นเลขถูกไปพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะ ถูกกำลังใหม่ เออ คือตึงบ่นอนี่เนาะ
แดดซองพอดีเลย
แดดส่องมันต้องเบิ่งทางนั้น นั่นเนาะค่ะท่านผู้ชม
เอ้ยถูกสิหักเด้ต่อยต่อยต่อย
นั่นแล้วล่ะ
จะฟังนี้ด้วยนี่
ยานทูบพัก
เป็นสามหนึ่งศูนย์บ่ครับท่านผู้ชมนี่
หึ
สามหนึ่งศูนย์ลดแสงลงก็ได้ จะต่อยลดแสงลงเอาสามหนึ่งศูนย์พอยานเอ้ยว่ามันทูบสิฮักเครื่องบ่ครับแต่ท่านผู้ชมนี่ สามหนึ่งศูนย์ เลขหนึ่งตรงเลขหนึ่งทูบคล้ายๆว่าจะฮักเครื่องได้ครับนี่
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
โอ้ยปังแท้เอ้าเลขเซมซี่ก็ได้หนึ่งหนึ่งศูนย์มันบ่
แมน
ตรงตรงเลขที่เห็นอยู่
อ๋อเฮือตึงมาเนาะเลขใหม่ท่านเบิดเนาะค่ะท่านผู้ชม
จอมปลวก ก็เห็น ศูนย์หนึ่งสามหรือศูนย์หนึ่งเจ็ด เอาขึ้นมาตรงกันอีกแย่ต่อย
ตรงกันบ่
แม่น
โอ
ศูนย์หนึ่งสามมองมองเลขจอมปลวกที่เห็นน่ะ
้ โอ้ยปังแท้เด้อสาธุปังแท้
นี่นะครับท่านผู้ชมสามหนึ่งศูนย์
นี่เนาะค่ะเดี๋ยวลุ้นไปพร้อมๆกันเลย
ทูบหักเคิงเนาะครับท่านผู้ชมนี่
ฮะ เออแมน
หักเคิงเลยนี่
ทูบหักเคิงแตกแท้ปังแท้ อืม ปังแท้เนาะค่ะท่านผู้ชม เอาทูบหักแล้วก็แตกเคิงได้นั่น เนี่ยเนาะค่ะท่านผู้ชม
ป๊าด
บ่หนาเสือเนาะค่ะ นะ ทูบหักแล้วก็แตกเคิง
ตรงตรงเลขหนึ่งนี่คล้ายๆกับเลขเกียรติเลยเห็นปะ คล้ายๆกับเลขเกียรติเลย
เป็นไปได้สามเลขทูบเนาะค่ะท่านผู้ชมสามหนึ่งศูนย์หรือสามเจ็ดศูนย์เนาะค่ะ
อืม แมน
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ไป คนชิงลุกไว้แค่ต่อย คนชิงลุกคนชิงลุกท่านผู้ชมไป
อ
ป้าติโทื
ม
ก็มาตรงกับเลขอันที่จอมปลวกครับแต่
โอ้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  ปังแท้เลย
เลขเซมซี่กับ
โอ้โอ้ยมือสั่นเนาะค่ะท่านผู้ชม
เลขเซมซี่กับตรงกัน
ทูบแตก
เอานะครับท่านผู้ชม
ทูบหักเคิงได้น่ะน่ะ
แมน
โอ้ดีนะทายท่านเนี่ย หันมั่วแต่ไปเบิ่งหมองอื่นเนี่ยบ่ได้ทายเลย เนาะค่ะท่านผู้ชม เขาแท้ค่ะท่านผู้ชมปังแท้ค่ะ
นี่ร้อยร้อยร้อยกำลังกำลัง
เลขถูกเนาะค่ะจอมกับกับจอมปลวกเทวดาเนาะค่ะท่านผู้ชม
กำลังจะบีนี่เลข ไอ้ทูกำลังจะหักเนาะครับท่านผู้ชม
อืม
ขอให้
ปังแท้
ปังๆรวยๆนะครับท่านผู้ชม
ทูบแตกทูบหักเคิงเนาะค่ะท่านผู้ชม
เขาเด้อสามโตตรงๆเด้อเดี๋ยวสิ
สาธุเด้อจอมปลวกเทวดา
เอฟซีเพิ่นได้รุดเพิ่นจะเป็นสิน
ปังปังเด้องวดนี่ เนาะค่ะ กับเลขถูกสามหนึ่งศูนย์หรือสามเจ็ดศูนย์ ขอให้ เอฟ ซี ทุกทุกท่านจงโชคดีเนาะค่ะเนาะ โชคดีร่ำรวย เฮงเฮงรวยรวยไปน้ำกันกับจอมปลวกเทวดาเนาะค่ะท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าต๋อยคนมีเซ้นมาวิน Channel ไว้นำในเด้อค่ะ กับจอมปลวกเทวดาก็มาตามให้แล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม อ่ะไปเนาะค่ะ ยุ่งหลายอยู่โดดบ่ได้เนาะค่ะท่านผู้ชม สาธุเด้อจอมปลวกเทวดาปังปัง งวดนี่
ไปนะครับท่านผู้ชม
เนาะค่ะ
สำหรับนะครับ จอมปลวกเทวดานะครับทีมงานสมวินชาแนลป้าต๋อยคนมีเซ้นมาขอพอนี้นะครับก็ได้เลขธูป เลขเซียมซี่พร้อมด้วย เลขยู่จอมปลวกนะครับ ตรงกันนะครับมีมีหนึ่งมีศูนย์มีสามนะครับท่านผู้ชม นะครับ ตรงกันมากเลยครับท่านผู้ชม แต่ว่าเลขเซียมซี่มีหนึ่งสองโตหนึ่งหนึ่ง ศูนย์เลขธูปสามหนึ่งศูนย์หรือสามเจ็ดศูนย์
แมนค่ะ
ส่วนเลขเห็นอยู่จอมปลวกนั้นเห็นเป็นศูนย์หนึ่งสามศูนย์หนึ่งเจ็ดหรือ หก หนึ่งสามหกหนึ่งเจ็ดนะครับท่านผู้ชม แต่ว่า ศูนย์หนึ่งสามน่ะเห็นชัดมากเลยครับท่านผู้ชมอยู่จอมปลวก อ่ะก็ตามนั้นนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ทางช่องก็เสนอเป็นแนวทางให้นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับโชคดีปังๆร่ำรวยกันสุผู้สุคนเด้อครับสำหรับคลิปนี้พี่นี่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องมาวินชาแนลป้าต๋อยคนมีเส้นนี่เด้อครับนะครับ ค่อยพบกัน อี พี หน้า คลิปหน้านะครับท่านผู้ชมว่าจะไป ขอโชคลาภสถานที่ใดนะครับสำหรับคลิปนี้พี่นี่ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับโชคดีปังๆรวยๆทุกท่านครับผม
ค่ะ ตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ